สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สเปนประกาศขายหมู่บ้านร้างในราคา เก้าจุดห้า ล้าน หลังไม่มีคนอยู่อาศัยมาเกือบ สามสิบ ปี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับ บี บี ซี รายงานว่าหมู่บ้านซันโตเดกาสโต ในจังหวัดซาโมรา ทางตะวันตกเฉียงเหนือของสเปน เปิดขายด้วยราคา สองแสนหกหมื่น ยูโร หรือว่าประมาณ เก้าจุดห้า ล้านบาท โดยติดกับประเทศโปรตุเกส ใช้เวลาขับรถ สาม ชั่วโมงจากกรุงมาดริด มีบ้าน สี่สิบสี่ หลัง มีโรงแรม โบสถ์ โรงเรียน สระว่ายน้ำ และแม้แต่อาคารค่ายทหาร แต่ไม่มีผู้อยู่อาศัย หลังถูกทิ้งร้างมานานกว่า สามสิบ ปี เมื่อตอนต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีคนมาซื้อหมู่บ้านแห่งนี้ ด้วยความตั้งใจที่จะเปลี่ยนเป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่วิกฤตยูโรโซนทำให้แผนไม่สำเร็จ นายรอนนี่ โรดริเกซ แห่ง Royal Inverse บริษัทตัวแทนเจ้าของหมู่บ้านกล่าวว่า เจ้าของมีความฝันที่จะมีโรงแรมที่นี่ แต่ความฝันต้องชะงักทั้งหมด แต่เจ้าของยังต้องการให้โครงการเป็นความจริง เว็บไซต์ ไอ ดี Lista ซึ่งมีรายการขายหมู่บ้านซันโตเดลกาสโต ระบุว่า เจ้าของซึ่งมีอายุในช่วง แปดสิบ ปีกล่าวว่า ผมกำลังขายหมู่บ้านแห่งนี้ เพราะเป็นคนที่อยู่ในเมือง และไม่สามารถบำรุงรักษาหมู่บ้านแห่งนี้ได้ และมีผู้คนเข้าชมมากกว่า ห้าหมื่น ครั้ง ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นายรอนนี่กล่าวว่า มีผู้แสดงความสนใจที่จะซื้อ สามร้อย คน โดยมาจากทั้งรัสเซีย ฝรั่งเศส เบลเยียม และสหราชอาณาจักร มีผู้ซื้อที่มีกำลังรายหนึ่ง วางเงินเพื่อจองแล้ว ทางนี้นะครับ หมู่บ้านซันโตเดกาสโต สร้างโดยบริษัทผู้ผลิตไฟฟ้า อีเบดูเอโร เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวคนงานที่สร้างอ่างเก็บน้ำที่อยู่ถัดไปจากช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่ผู้อยู่อาศัยย้ายออกไปหลังสร้างอ่างเก็บน้ำเสร็จแล้ว และหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ก็ถูกทิ้งร้างตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บริเวณโดยรอบเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าสเปนที่ว่างเปล่า ซึ่งเป็นพื้นที่ชนบทที่มีประชากรเบาบาง ซึ่งขาดบริการหลายอย่างที่มีตามเมืองต่างๆ และก่อนหน้านี้นะครับ หมู่บ้านซันโตเดกาสโต ขายในราคา หกจุดห้า ล้านยูโร หรือว่าประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท แต่ไม่มีผู้ซื้อ และอาคารหลายหลังมีคนบุกรุกจึงลดราคาลง ในส่วนของราคาขายล่าสุดนั้นนะครับ อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น ยูโร ซึ่งเพียงพอสำหรับซื้ออพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอน ในพื้นที่มั่นคงของกรุงมาดริดหรือเมืองบาร์เซโลนา แต่ผู้ซื้อหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ อาจมีกระเป๋าหนักเพื่อลงทุนปรับปรุงใหม่ เพื่อให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน ก็จบลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ